เท่าไหร
โอเค โอเค เธออย่าเพิ่งแปลกใจ รักที่ฉันมีไม่ได้มีแจกใคร ฉันเป็นคนดีไม่ได้มีฤทธิ์เดชให้เธอคนดีให้เป็นคนพิเศษ
เป็นเด็กเป็นเล็กแต่คลิกจนมีรัก ก็เธอนั้นถูกสเปคโดนใจผมนี้ครับ รักได้ไหมให้ผมรักได้เปล่า ถ้าเธอไม่ว่าอะไรผมได้เป็นเจ้าบ่าว ตัวเล็กเล็กเธอผมยาวปะปะทุกครั้งที่เจอกันมันทำให้ผมประมา
เธอจะมองฉันคนเดียวไหมนะเธอจะไปกับฉันไหมนะจริงดิเอายังไงดีเชื่อดีหรือเปล่า
You so cute เวลา ผมน่ารักสักทีอยากได้เธอมาแนบแอบอิงไกลไกล
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอ เจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่าง ให้ฉันรักได้ป่าใครจะน่ารักเท่ากับ